กี้มีคนพูดถึงนิทานพันดาวเยอะมากแล้วก็ตอนนี้ลงไป
มากฮะ อ่า
น่าจะสามวันได้แล้วครับ ตอนนี้เกือบ สี่หมื่น วิวแล้ว
โอ้โห
นะวันนี้ก็เลยเอามาฝากทุกคน
เออพอมากซิงเกิลใหม่ของคุณเอ้ยไม่ซิงเกิล
จริงๆคือ
cover
ใช่ เอ่อเป็นการลงทุนของโต้กับพี่แอ๊กเองนะครับลงทุนเองลงทุนเองแล้วก็ไปถ่ายกันถึงที่อยุธยานะครับเป็น
ลงทุนเองด้วยนะฮะ
location ที่เขาใช้ถ่ายละครอยู่บ่อยๆที่นั่นนะครับผม
ใช่ครับก็หมดลงทุนไปประมาณห้าสิบกว่าล้านนะฮะ
โอ้ทำเพลงหรือว่าทำอะไรเนี่ย
หยอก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 
หยอก อ่ะเอามาฝากกันครับไปฟังกันดีกว่า
แต่ก็ใช้งบพอสมควรอะเพราะว่ามันเป็นการเรนดนตรีใหม่ใช่ไหมคุณ
พอสมควร ใช่ทำดนตรีใหม่หมดเลย
จ้างเขาทำดนตรีใหม่อีก
แล้วก็จ้าง production มาถ่ายด้วย
โอ้โหนะฮะสุด
อืม
เพื่อท่านผู้ชมเพื่อแฟนๆยอมลงทุน
ใช่ครับก็อยากให้ ได้ได้ฟังผลงานดีๆได้ดูผลงานดีๆนั่นเอง
ครับผมก็ฝาก
เราไปฟังกันเลยดีกว่าครับผม
ปั่นวิวด้วยนะครับ
ครับ
อ๋อนี่ฟังให้ฟังสดเลยใช่ไหมฮะ
ให้ฟังเลย
ฟังเลยครับกับเพลงชื่อชื่อว่านิทานพันดาวครับ
ครับผม เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่ และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคยเคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อ ใกล้เธอ เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียงเท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคืออะไร ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไป หากดาวดินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้ เธอ
ฟังเสียงสดๆแล้วเป็นไงครับเหมือนเหมือนเหมือนฟัง เหมือนฟังในลิงก์เลยนะครับ
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไป หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้ เธอ หากดาวได้ยินคำอธิษฐาน ของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้ เธอ
ปรบมือรัวๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ